สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำกุ้งห่มผ้าหรือว่าปอเปี๊ยะกุ้งกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีกุ้งล้างแกะเปลือก เอาหัวออกเหลือแต่หางไว้นะคะ 10 ตัว แผ่นปอเปี๊ยะ 5 แผ่น ซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ ผงปาปริก้า 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ผงกระเทียมครึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชา เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงในชามผสม คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นนำกุ้งมาคลุกเคล้ากับส่วนผสมทั้งหมด ให้เข้ากันดีแล้วใช้แรปปิดเอาไว้นำเข้าตู้เย็นอย่างน้อย 30 นาที จากนั้นมาตัดแบ่งครึ่งแผ่นแป้งเป็นสามเหลี่ยมสำหรับห่อกุ้งนำกุ้งมาวางตรงมุมสามเหลี่ยม ให้หางอยู่นอกแป้ง ม้วนขึ้นไปแล้วพับสามเหลี่ยมด้านบนลงมาพันจนรอบ แตะด้วยน้ำให้เหนียวติดดี จะได้หน้าตาแบบนี้ นำลงไปทอดด้วยไฟกลางจนเหลืองกรอบทั้งสองด้าน เสร็จแล้วค่ะ กุ้งห่มผ้าหรือว่าปอเปี๊ยะกุ้ง หน้าตาน่ารับประทานมากเลยใช่ไหมคะ อร่อยมากด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ